ชมพู่จังหวัดขอนแก่น ได้มาย่ำยำทำข่าวพี่น้องเป็นเทือที่สองต่อรองลงมา ฝากเป็นลูกเป็นหลานฝากเป็นลูกเป็นเต้า ฝากเป็นหวานในกระถางคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ผู้ยำเขาโมกผู้ชกเขาปอน
เดี๋ยว
ว่า
พี่จะเรียกไอ้เตียบ40 บาทจ้างขอลงพะนะ
<laughs> ก็มาเดี๋ยว
พ่อเธอ4,000หมดแล้วจ้างขอลงแล้ว
ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ทางด้านคุณพ่อคุณแม่ นะคะผู้ยำเขามกผู้จกเขาปอนนะคะทางด้านคุณแม่ท้องหลมสอนนวลอาจารย์วัชรพรสมสุขทับลายไดมอนด์เดี๋ยวช่วงนี้น้องสาลาขออนุญาตไหว้อ้อย่อครูระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ก็ได้เป็นลำสิ่งลำกลอนสมความมุ่งมาปรารถนานั่นก็คือคุณแม่วัชรพรสมสุขสะก่อนจังคอยสิ่งคอยยาวในช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะ โอละนอ เอาละวานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมแปลว่าความนอบน้อมในเองข้าตูจงมี ภะคะวะโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหะโตนั้นผู้ไกลจากกงกรรม แห่งอสารสังกรรมทหาคักเสียแล้วด้วยดำดาบแก้วเก่าคืออรหันต์ ท่านกำมักขยันประหันเสียซึ่งมันทหาคือเกิดแก่เจ็บตาย แล้วสัมมาสัมพุทธัสสานี้คือพระพุทธบาทเจ้าผู้เพิ่นตรัสรู้ด้วยพร้อมแห่งตนเอง จำไว้แน่นักเลงหมอลำจ้า
น้ำในเด้อ
โอละนอ นนวล
ป้ากินน้ำบอกเผาเพราะมาเสียงดีแท้
ฮะน้ำบักพร้าวติ
เออคืนเฮงเนื้อมาแรงเนอะ
เอาคืนนี้จะได้เลื่อนวันพระมาแล้วแม่พัดมานะอาจารย์เอาซิมาเรื่องตึงตั้งใส่ของประยุกต์ปักตอนทางด่านผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่คณะเจ้าภาพเปิดสุขุสุคนสะกอน ทางด้านปรมาจารย์เพิ่นไหวอ่อย่อคู่
เห็นว่าก็ยูฟี่ก็ยำม่อมเหล่าขหลายต่อ
นางนี่ดีแล้วมันจิหัวซักลงนั่นเด้อ ขอบคุณหมอแคนเพียน สุดยอดเลยหันไปทางขอนแก่นคือสิถือเคียงผู้สาวขอนแก่นหลาย ได้แนวนำอาจารย์คุณพ่อเฮาอยู่ดอกสุดยอดเลย เอา ละเมนว่าบัดนี้สาธุเด้อค่ะขอย่อมือ คุณครูสอนสั่งยี่ได้ผิดพลาดพังยามมองโอลำอ้อเลิศลำอ้อเลิศลำถวายทวดคุณครูคอยนำสู้สักละจองจุดงานไว้สามมองไว้ ไล่โอเพียวไปปอดคงให้คนลงอ่อนน้อมยอมแพ้แก่นางทุกสิ่งบางยามโอละน้อยพอใจคนเอาฟังนั่งงงหลงใจถ้าแสดงปวดเรื่องเหลืองคำว่าถ้าทุกจังหวะแอคทาลำฟอนมวนหูให้ใส่อยู่ให้ใส่อยู่ในระวังกันลำคุณว่าธรรมไตรรัตในซอยนางแพรวดีให้เสียงดีดังก้องยามลำวีวอนให้แม่วัชราพรมายืนเคียงแนบข้างยามน้องโอลำสาธุเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อหอยดังเปลี่ยนเปลี่ยนเยียนเยียนป่าโลสะโกใจของคนในบนนำตามกลต้นขาลำคอยก็ละฟังแล้วยินดีส่งสลามาขึ้นยาละให้ดีขึ้นลื่นละให้ดีขึ้นลื่นละ ก่อนสองย้ายก่อนฝากตอน นะคะผู้บักฟอนด้านหน้าเวทีจังสีอวยเขาสู่ดันผลงานเพลง ละแม่นว่าบัดนี้แม่นว่าบัดนี้ข้าโตนูนี่มีนามว่าสอสิงโตนูนี่มีนามว่าสอสิงสาสิทรสมสุขละต่อเติมเสริมไทยแฟนมีลายเหลือล้น เหลือล้นผู้คนเลือนอ่างซื้อเสียงอดังกบปงละปอดป่าบนบนขั้นทางบ้านบอนซน บอนซนบอนซนบอนซนอำเภอสีชมพูขึ้นจังหวัดขอนแก่นให้เจอเอาเด้อค่ะคนงามปานนั้นเก็บไว้เก็บไว้แนวใดสู่อย่างศิลปินหมอลำกะว่าหนูนี่แล้ว นี่แล้วอดีแท้หมดลายฟังเด้อไอ้น้องซื้อสัสิธรนำสกุลสมสุขให้เจอจำเอาไว้ไผมีงานให้ไปจ้าง ไปจ้างตั้งไปหามาแวไปยามน้องแน่ไปยามน้องแน่เด้อน้องแน่น้องแน่น้องแน่ไปแวกินข้าวนำสาแล้วกะจังเมื่อข้าวและน้ำให้สู้กันกินอย่าหรือผู้แบ่งปันกันเที่ยวเที่ยวทางเยินเห็นกันตามเท้าสาวหรือบ่าวตลอดเอื่อยและไอ และไอลุงป่าสุคนในตอนนี้กำลังหาคิดคน คิดคนเพิ่มเติมเสริมก่อนบ่ได้มันยังโตขาดเพิ่นบกพร่องการลำลำว่าพ่อเพียงหาเติมอยากให้มันราบรื่นดีขึ้นก่อนหลังแต่ก่อนข้างกระดังอยู่สมควรไปลำใส่คนจองต่องานละบังบ้านแต่มาลำงานนี้งานนี้สิลีพ่อหรือไปฉันขอย่อยกไว้บอกกล้าหารต่อเติมยานนั่นเดยานแต่เพิ่นนั่นเอิญ นั่นเอิญขึ้นมาใส่เวทีว่าแต่โตลำดีปะทาลำเป็นไทยไทยไปจ้างมาลำกะสิว่าเสียประกอบสถานทางญาติพี่น้อง พี่น้องกันล่ำขึ้นบ่ดีในมือนี้ก็ว่าสิพากันร้อง กันร้องล่ำวนให้ถึงใจไฟสีหนักหรือเบาตอนหัวหรือท้ายความหมายมันและสำคัญอย่าแม้การชนะและแพ้สีว่างไว้กลางคันคันเจ้าบัง คอยบังคันเจ้าบัง คอยบังมันบ่แม่นแนวดีที่บนเวที เวทีอย่าหวังได้คืนนี้ดีหรือหายเป็นตายกะสิอยู่ขันนั่งลำบ่สู่ให้คนเอิ้นว่าหมาบ่แม่นข้าโอ้อวดอุตริให้ลองชิมดูนี่จะเป็นไทยใช่นี่ให้เชิญชิมเชิญลิม เชิญชิมลองเบิ่งสัตว์ตัวยาเกาหัวยองออกมาแม่พี่ชาย ท่านแม่นสู่ บ่ได้ บ่ได้บ่ได้วันตกว่าอะไรอาวันเฮียนพ่องอแงแฟนเถิงไตหญิงชายล้นอังแฟนเถิงไตหญิงชายล้นอังมีทั้งหน้าทั้งหลังมีแต่คนยกโป ยกโปเปิดไฟใส่ฮอนเพิ่นว่าลำแบบฟอน แบบฟอนเป็นครูมาเฮียนไม่คู่มีบาบ่ลดลาลงใดถึงใจแน่พอมีแวแพ้เปลี่ยนถึงใจแน่บ่มีแวแพ้เปลี่ยนแพ้มาแล้วกะสู้ดีหายกะบ่นี่ดีหายกะบ่นี่ เจ้าหมอแค้นอาเบลสิ่งเจ้า สุดยอดเลยหมอแค้นเทียมเป็นตาผู้สาวทางขอนแก่นแลนน้ำอยู่ดอกเบิ้งแต่เกียบัดแอวโหลดเด้อ สีหน้านวลสีหน้านวลสีหน้านวลคนอวดของใหญ่นักเลงยา ซอยซอยค่ะพี่น้องฟังซอย ซอยซอยค่ะพี่น้องฟังซอย รถห่างๆแกเข่าไปโลงสีค่ะ รถกับรถห่างๆแกเข่าไปโลงสี รถดีๆกับแกเขารีสอร์ทอันนี้ก็ว่าสอยค่ะ ถือคิงทางด้านผู้เมาเมียเพอดันใส่ ขางเวทีเฮานะคะยุคสองตะรองลงมาพันไปนะคะการ ไว้อ่อนยองครูไม่ยังละมายังบ่เที่ยงค่ะ
เอาไปทั้งลางหันแล้วเพิ่นม่อมเหล่าบ้านสูบม่อมเหล่าไหม
<laughs> เตรียมงานบันสู่ม่อมเราเต็ม
เพิ่นมีแกนเพิ่นอยู่
มิดแกนยัง
อันมีแกนบ้านใหม่นี่ก็ไปอยู่หลังหันเพิ่นมีแกนบ้านใหม่
<laughs>
เพิ่นก็ไปดิมันสูบได้บัด
เต
สตังค์พระธิดาเพิ่น มีแกนมันสูบ